โอ้สวัสดีครับพี่น้องวงไปลาบปลาครับ ปลาเด้อพี่น้อง ตาแซ่บเลยว่ะ โอ้ในพอครัวเลยพี่น้อง ตักปลาเลยเพิ่นตักต้มปลาตัวนี้ใส่ซ่าพร้อมว่าซั่นโอ้ย
สมุนไพรสมุนไพรบ่แม่นซ่า
สมุนไพร โอ้ซ่าบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นสมุนไพร
สมุนไพรเนาะเออโอ้ ปาดเพิ่นพี่น้องต้มปลานิลเนี่ยพี่น้องใส่สมุนไพรเข้ามาคักอะ
คัก
คนหล่อเด้นี่ คนหล่อเฮ็ดตัวนี้เมนู เพิ่นว่านัวขนาดเพิ่นว่า เดี๋ยวมันสิ
มามาเด้อครับกินข้าวนำกัน
เดี๋ยวมันสิถอกน้ำให้ใส่ได้บัดนี้พี่น้อง
ภาษาบ้านอะไรของน้ำ
ถอกน้ำ <laughs> โอ้ยสินะ เอาถอกน้ำเอาถอกน้ำพี่น้องเบิ่งดู เออถอกลงไป เออโอ้โห มึงสูตรถอกน้ำนี่ก็บ่แห้งเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำแตกกระจาย
แตกกระจาย <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งลาบปลาอยู่หน่อย
เอาแต่เวลาสมควรแล้วมากินข้าวนำกันเด้อ
โอเคครับกินข้าวเลยพี่น้องอันนี้ครับตัวนี้ อันนี้ลาบปลาตัวนี้ดิบเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเลยพี่น้องอันนี้ตัวดิบ ตัวปลาดิบตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งตัวสุกตัวนี้ นี่ตัวขัวพี่น้อง ลาบปลาตองมือ นี่ตัวขัวครับพี่น้อง ลาบปลาได้เศร้าเลยมื้อนี้ก็บ่เศร้าปานใดสวยเติบละ อันนี้ผลงานนะพี่น้องเบิ่ง นั่น โอ้ยสุดยอด ลองเบิ่งใกล้ๆครับ เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
เอาละละละ
โอเคครับโอเค แซ่บเลยเนาะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ปรุงกันเลยพี่น้องบัดนี้ จานเดียวนะคุณ จานอาจารย์มาใส่ตักเลย เอาตักให้พี่น้องเบิ่งนี่ตักลงไปเลย เบิ่งเพิ่นสิตักเนาะพี่น้องเบิ่ง
บ่ต้องตาครับ เทลงไปเลยจวด
เทเนาะไอ้ถอกลงไปอีกว่าซั่น ถอก <laughs> เออถอก เคาะอีก ลูกค้าเข้าบ่ทางนั้น อันแช่ไว้ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวข้างน้ำกาแฟไปเลย กาเนาะพี่น้องนี่กา นะครับอันนี้ กาดำเกือบเนาะกาต้มน้ำเนาะตอนนั้นกาห้องกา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 กันนะ <laughs> กาคนละกา เออ โอ้ คักครับพี่น้อง อันนี้ เออ ใส่ ใส่ อ่ะ วาง วาง พี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ ทั้งลาบสุก ลาบดิบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ทั้งลาบสุก ลาบดิบว่าซั่น ลาบปลาตอง โอ้ มีแจ่วอีกเลยเนาะ แจ่วขาดอย่างเดียวผักแกล้มเนาะ แม่ แจ่วบ่ ปลาจ่อม ปลาจ่อม โอ้ พี่น้องมาอีกแล้ว ลุง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ลาบปลาจัดแล้วนี่ เอาให้ลุงจะโบกด้วยนี่
บ่ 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 บ่
เนี่ย
ต้องคอดผม
เหลืออยู่บ่เนี่ย
เออ เดี๋ยวเอาตัว
โอ้
คอดผมเลย ไอ้อ้วน
โอเค
สายหัวหนี
กำลังเท เออ ตัวนั้น ตัวนั้น
ปลายัง
เออ ว่าลาบปลาตองครับ
เออ ไม่ใช่ปลาตองเดี๋ยว
ปลาตองตลาด
มาจากบนตลาด มาจากปักเซ่
ปากเซ่ <laughs> สะหวันนะเขต โอ้ จำปาสัก <laughs> อุบลด้วยเนาะ ปากเซ่
นี่แล้วพอต้นนี้บ่
บ่ ไอ้โมบ่มา บักดินเอามา บักดินเอามา
หน่วยยาววะ
ฮะ เออ อย่างดีเลยลุง อาจารย์ตัวนั้น
เอาให้มันใหญ่กว่านี้จังหน่อย เดี๋ยวสิขอ
เออ ได้ ได้ บอกตะเวนไปขวัดมันอยู่ไง โอ้ย เดี๋ยวมันสิตายยังไงเสียวอยู่
เอาแล้ว
โอเค โอเค ลูกค้าเขาบ่
หิวข้าวครับ หิวข้าว เดี๋ยว ได้เวลาอันสมควรแล้ว
เอา
มาเด้อ กินข้าวนำกัน
เอา ยกกันพี่น้องไป
กินข้าวครับ เมนูมันนี่หลากหลาย
โอ้โห พี่น้องมาใกล้ๆ อันลาบดิบ ตัวนี้ลาบสุกพี่น้อง
ปิ้งไก่ตำแจ่ว
แล้วก็มีปิ้งไก่ ปิ้งไก่พร้อมย่างไก่อะเนาะ แจ่วนี่เนาะ โอเค ตัวนี้ต้มเนาะ
ไอ้นี่ผมไม่มาว่า
พี่น้อง โอ้ย สุดยอดแล้วครับ อ่อมเนาะพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ สวัสดีครับผม